สลดสามีภรรยาท้องอ่อนๆขับรถกลับบ้านลื่นไถลเม็ดพลาสติกเสียหลักพุ่งชนแบริเออร์เสียชีวิตสาเหตุรถหกล้อสะเพร่าข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่พันตำรวจโทโสพลโกมลสุทธิรองผกกหัวหน้างานสอบสวนสทลหนึ่งกกแปดบกทลรับแจ้งเหตุรถยนต์ชนแบริเออร์ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายในที่เกิดเหตุบนถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดกมที่สิบเอ็ดแขวงทับช้างเขตสะพานสูงกรุงเทพจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลสิรินธรก่อนประสานอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างเพื่อเร่งดำเนินการในการช่วยเหลือในครั้งนี้ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้าพบรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซีวิกสีดำทะเบียนยอผู้หญิงตปตักแปดศูนย์ศูนย์ห้ากรุงเทพมหานครเสียหลักพุ่งชนคาแบริเออร์เกาะกันกลางถนนสภาพรถพังยับเยินกระจกแตกราวทุกบานบริเวณช่วงกลางลำฝั่งคนขับไปจนถึงช่วงท้ายรถหักบิดงอทะลุแบริเออร์ไปยังฝั่งขาออกโดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสภาพนั่งหายใจโรยรินติดคาซากอยู่ที่บริเวณเบาะคู่หน้าสองไร่ทราบชื่อคนขับต่อมาคือนายรัฐอายุสามสิบเก้าปีเจ้าหน้าที่ต้องเร่งใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างงัดช่วยเหลือออกมาก่อนที่ผู้ได้รับบาดเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนอีกรายคือนางสาวปุณอายุสามสิบหกปีทราบต่อมาว่าเป็นภรรยาผู้เสียชีวิตขณะเกิดอุบัติเหตุกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆเจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์เพื่อรักษาอาการอย่างเร่งด่วนแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้เช่นกันทางเจ้าหน้าที่จึงนำศพทั้งคู่ส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อดำเนินการผ่าชันสูตรพันตำรวจโทโสพลกล่าวว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าใจจนเป็นเหตุให้สามีภรรยาเสียชีวิตทั้งคู่โดยเฉพาะภรรยาที่ตั้งครรภ์ได้เพียง สองถึงสาม เดือนเท่านั้นส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีรถบรรทุกหกล้อบรรทุกเม็ดพลาสติกแข็งที่คาดว่าจะนำไปหลอมใหม่ประมาททำถุงบิ๊กแบ็กร่วงหล่นลงบนท้องถนนก่อนถุงจะขาดเป็นเหตุให้มีเม็ดพลาสติกกระจัดกระจายเกลื่อนผิวถนนช่วงก่อนถึงที่จุดเกิดเหตุประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรทำให้รถยนต์ผู้ประสบเหตุที่ขับมาด้วยความเร็วขณะกลับจากจังหวัดชลบุรีเพื่อเข้าบ้านพักในกรุงเทพรถเกิดลื่นไถลเสียหลักชนเข้ากับแบริเออร์อย่างจังจนเกิดเหตุสลดดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีรถที่วิ่งผ่านมายังจุดเกิดเหตุประสบอุบัติเหตุอีกหลายคันเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะเร่งตามตัวคนขับรถบรรทุกหกล้อมารับทราบข้อกล่าวหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหายก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ